สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง YouTube ของ Heretek Channel ครับ มาเจอกันนะครับในช่วงเที่ยงๆแบบนี้ครับ วันนี้ลิเวอร์พูลเตะแล้วนะครับ เป็นเกมสำคัญเราจะไปเยือนฟูแล่ม ไม่มีช่องว่างให้กับความประมาทนะครับ แม้ว่าเมื่อวานนี้อาร์เซนอลจะสะดุดในการเจอกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คมา แต่การที่อาร์เซนอลสะดุดก็ทำให้เราได้เห็นว่าในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ไม่มีอะไรที่ง่ายนะครับสถานการณ์ของการที่อาร์เซนอลสะดุดทำให้แฟนหงส์เนี่ยดีดาเริงร่า เพราะว่าเฮียเองก็เป็นยอมรับนะครับ เพราะว่าเราใกล้มากๆแล้วสำหรับการที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 นะครับ แล้วก็รวมถึงแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ถ้านับรวมดิวิชั่น 1 เก่าเข้าไปด้วย แน่นอนทุกคนมีหัวใจที่พองโต อยากจะมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราเคยทำได้ในยุคของเยนคอปนะครับ ตอนปี 2009-2020 นะครับ ที่เราเก็บทางแมนซิตี้ไปได้นะครับ แบบเรียกว่าทิ้งห่างเลยในตอนนั้น แต่ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้ฉลองแบบเต็มที่เนื่องจากว่าปีนั้นเป็นปีโควิด นักเตะอย่างเฟอร์จิลฟานไดค์โมซาร่าหรือแม้กระทั่งเทรนต์ อาร์โนลด์ที่มีข่าวเรื่องของการที่สัญญาฉบับใหม่ยังไม่รู้จะต่อได้หรือไม่ ก็มีการมุ่งมั่นนะครับว่าอยากจะฉลองแชมป์ด้วยการที่มีแฟนนะครับอยู่ในสนามด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราไปตั้งเป้าตั้งใจนะครับ อย่าประมาทอาร์เซนอลนั้นอาจจะสะดุดไปนะครับ แต่เขาก็โชว์ให้เห็นว่าถ้าคุณนะครับไปประมาท คุณก็อาจจะแต้มหกได้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเอาตามหลักจริงๆนะครับ สื่อมวลชนของอังกฤษก็บอกว่า 11 แต้มถึงจะ 100%แม้ว่า 10 แต้มเนี่ยจะชัวร์ ค่อนข้างมากๆแล้ว เพราะว่าแต้มมันจะไปเท่ากันได้ สมมติถ้าเกิดอาร์เซนอลชนะรวด แล้วเกิดลิเวอร์พูลเนี่ยได้แค่10 คะแนน นะครับ ก็จะไปจบกันที่ 83 แต้มนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับบอกได้เลยว่าอย่าให้มันเป็นแบบนั้นดีกว่านะครับ อย่าให้เอาลูกได้เสียมาเป็นตัววัดอะไร เราให้แต้มมันขาด จะขาดเท่าไหร่สำหรับเฮียไม่มีปัญหา แต่ขอให้มันขาด นะครับ และยิ่งขาดได้มากยิ่งดีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับอยากจะบอกแฟนๆว่าเรามารวมพลังกันนะครับทำให้เห็นโชว์ให้เห็นว่าพวกเราเนี่ย พร้อมมากแค่ไหน โชว์ให้เขาเห็นถึง ความมีศักยภาพของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ อย่างที่ไมเคิลโอเว่นมีการปรามาสไว้ว่าลิเวอร์พูลปีนี้ดูเหมือนว่าได้แชมป์เดียวน่าจะจืดชืด เพราะว่าความจริงแล้วลุ้นหลายแชมป์อะไรเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นแชมป์ที่พวกเราเนี่ย ตั้งใจแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันตีราคาแบบนั้นไม่ได้ นะครับ บอกได้เลยว่า มันแม้ว่าจะเป็นแชมป์เดียวแต่ว่าเป็นแชมป์ที่โคตรมีความหมาย ใครจะมองว่าไม่มีความหมายก็ช่างแม่งไม่ต้องสนใจ เราทุกคนรู้ดีว่าเรามาด้วยความยากลำบากดังนั้น อย่าประมาททำกันให้ได้นะครับเพื่อลบคำสบประมาทตรงนั้นแม้ว่าจะมีคนตอนนี้มีการปรามาสว่าลิเวอร์พูลแชมป์ PGMOL นะครับ <laughs> นะก็เริ่มจะมีนะว่าลีแชมป์ PGMOL OL บ้านอะไรของมึงนะคือพวกกูเนี่ยโดนแกล้งมาจนไม่รู้จะว่ายังไงแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เกียรติกันชนะ ให้เกียรติกันบ้าง นะครับให้พวกผมบ้างนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับ หลังเกมเมื่อคืนเนี่ยนะครับมิเกลอาร์เตต้า เขาก็มีการโดนนะครับถามค่อนข้างจะเยอะนะครับว่าการที่อาร์เซนอลเนี่ย โดนลิเวอร์พูลทิ้งห่าง 11 คะแนนและตัวเองเนี่ยแข่งมากกว่า 1 นัด ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูล 30 นัดมี 73 แต้มอาร์เซนอลเนี่ย 31 นัดมี 62 แต้มนอนแข่งมากกว่าเราอยู่ 1 นัดและตาม เราอยู่ 11 แต้มเพราะฉะนั้นนะครับลิเวอร์พูลได้เปรียบค่อนข้างเยอะผู้สื่อข่าวเขาก็เลยไปถามอาร์เซนอลหลังเกมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย อาร์เซนอลแต้ม 6 เพราะว่าเสียจุดโทษนะครับมาร์สเคลลี่ไปฟาวนะครับใส่ทางแจ็คฮาริสัน แล้วก็เป็นจุดโทษก่อนอิลิแมน NDI จะยิงประตูตีเสมอเป็นจุดโทษนาทีที่ 49 ตรงจุดนี้ครับมันมีการถามมิเกลอาร์เตต้าบอกว่าปีเนี่ย ทีมคุณเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยเป็นเพราะผู้ตัดสินใช่ไหมที่แต้มมันห่างเยอะขนาดเนี้ยเป็นเพราะผู้ตัดสินหรือเปล่า ก็เหมือนกับว่าจะพยายามจะโยงไปว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป็นตัวแสบที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยแต้ม 6 เพราะว่าพวกเขาเนี่ยถ้ามองจริงแล้วเนี่ย ปัญหาของอาร์เซนอลคือการที่แต้ม 6 แล้วก็หนักเสมอเยอะนะครับตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ เป็นรองจ่าฝูงแต่ว่าเสมอไปถึง 11 เกม นะครับจาก 31 เกมเนี่ยเขาเสมอไปถึง 11 เกมชนะ 17 เสมอ 11 แพ้ 3 ยิง 56 เสีย 26 ลูกได้เสียบวก 30 มี 62 แต้มลูกได้เสียเนี่ยเป็นรองลิเวอร์พูลอยู่ 13 ลูกด้วย นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับอาร์เตต้าก็แบบพยายามจะไม่หลงกลนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ครับ ดาเรนอิงแลนด์ชี้ให้เป็นจุดโทษขณะที่ VR ก็ไม่ท้วงด้วย VR คือสจวตแอดเวล นะครับ โดย แน่นอนเลยครับว่า ทางเดวิดมอยส์ยอมรับว่าจุดโทษเนี่ยอาจจะดูแล้วเป็น soft penalty ง่ายแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ควรได้ นะครับซึ่งข้อความจากพรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นเตอร์หลังเกมเนี่ยมีการอธิบายบอกว่าทำไม ผู้ตัดสินถึงให้เป็นจุดโทษแม้ว่าจะแย้งกับมิเกลอาร์เตต้าที่บอกว่าเขาดูทุกเหลี่ยมทุกมุม15ครั้ง ไม่มีครั้งไหนเลยที่เป็นจุดโทษอาร์เตต้าก็ประกาศบอกว่าไม่ใช่จุดโทษ แต่พรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นเตอร์บอกว่า ผู้ตัดสินมองว่าเป็นจุดโทษจากการเข้าแย่งบอลจากแจ็คฮาริสัน โดยไมล์สเคลลี่ เหตุการณ์เนี่ยได้รับการตรวจสอบจาก VR ดูเหมือนว่าการสัมผัสครั้งนี้มีน้ำหนักพอที่ให้เป็นจุดโทษและมันเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ ตรงจุดนี้ครับเฮียจะบอกว่า จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ไมล์สเคลลี่เนี่ยเสียเหลี่ยมเพราะบอลที่ เตะมาจากทางจอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยมันเตะทะแยงมาไปหล่นตรงฝั่งแบ็กซ้ายของอาร์เซนอล จังหวะที่บอลมันลอยนะครับตรงนั้นนะครับยาคุบคีวีออก็ไม่ได้สื่อสารกับไมล์สเคลลี่ถ้าใครกลับไปดูไมล์สเคลลี่มีจังหวะชะงักอยู่นิดนึงจังหวะมองบอลแล้วพอจังหวะที่เขาชะงักเนี่ยบอลที่มันลอยอยู่ กำลังจะหล่นลงมาแจ็คฮาริสันก็เบียดตัวเสียบเข้าไปเพื่อเอาบอล ก็คือพูดง่ายๆว่าแจ็คฮาริสันเนี่ยอยู่หน้าบอลแล้ว จังหวะที่อยู่หน้าบอลเนี่ยต่อให้บอลเขายังจะไม่ได้เก็บ แต่ว่าเขาบังบอลได้ ไมล์สเคลลี่ใช้มือขวาเนี่ย ป่ายเข้าไปที่หน้าขาของทางแจ็คฮาริสัน จังหวะนั้นครับการที่ป่ายแบบนั้นก็หมายถึงว่าเป็นพยายามการล้างการเหนียว นะครับการล้างการเหนียวมันเกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งถามว่าแจ็คฮาริสันเนี่ยเขาก็จะเล่นบอลเขาตั้งใจจะเล่นบอลเพราะเขาก็ไถตัวเข้าไปไถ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 แล้วก็พอไปถึงกรอบเขตโทษเนี่ยเขาจับบอลได้ ไมล์สเคลลี่เนี่ยจังหวะที่ป้ายอย่างเงี้ยนะครับมันยังเข้าไปถึงในกรอบเขตโทษแล้วค่อยปล่อย ซึ่งพอปล่อยเสร็จแจ็คฮาริสันล้มลงตรงนั้นเป็นเหลี่ยมฉลาดของทางแจ็คฮาริสันแหละเพราะเขารู้ดีว่าเขาเนี่ยโดนไมล์สเคลลี่เนี่ย เหนียวมาตั้งแต่นอกกรอบเขตโทษแต่พอเข้ากรอบเขตโทษคุณยังเหนียวอยู่ ตัวรุกเขาฉลาดเขาทิ้งตัวล้มลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยอมรับเลยว่าคุณเนี่ยไปเสียเหลี่ยมเอง มันเป็นการขวาง ไม่ให้แจ็คฮาริสันได้เล่นบอลและเขามีส่วนในการที่จะถึงบอลก่อน ต่อให้มันอาจจะดูเบาแต่มันมีการ ขวางและ มีการพยายามไม่ให้แจ็คฮาริสันได้เล่นบอลนั่นเองนะครับซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ทางพรีเมียร์ลีกแมตช์เซ็นเตอร์บอกว่าการสัมผัสครั้งนี้มีน้ำหนักพอน่าจะเป็นจุดโทษและเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยบอกว่า ผมเนี่ยดูต้อง15ครั้งยังไงมันก็ไม่มีทางเป็นจุดโทษเด็ดขาด ครับเขายืนการเลยบอกว่า คือยอมรับว่า ไม่ค่อยพอใจนะครับกับคำตัดสินของทางผู้ตัดสินเนาะ ครับว่า เขาก็เห็นว่าเหลี่ยมแบบเนี้ย มันง่ายไปนะครับเขาก็มีการพูดนะครับบอกว่า เรื่องแบบนี้มันน่าผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลแข่งขัน มันเป็นสนามที่ยากอยู่แล้วต่อการที่มาเยือนเนี่ย และทีมนี้เล่นด้วยความแข็งแกร่งและเป็นฟุตบอลแบบไดเรกบอลอย่างเอเวอร์ตันจึงเป็นบอลที่เล่นด้วยยาก และที่สำคัญอาร์เซนอลเองก็เริ่มต้นครึ่งหลังได้อย่างแย่มากเราทำบอลเสียและเราไม่มั่นคง และจากนั้นเนี่ยก็มาถึงการตัดสินให้จุดโทษของดาเรนอิงแลนด์ ผมย้อนกลับไปดูมันถึง15ครั้งยังไงมันก็ไม่ใช่จุดโทษ เกมครึ่งหลังเพิ่งจะเริ่มคุณต้องการโมเมนตัม เราไม่เคยไปถึงตรงนั้นเลยเพราะเกมมันแตกต่างออกไป ยิ่ง พอเราโดนตีเสมอ จังหวะของเอเวอร์ตันก็ไม่เปิดโอกาสให้เรามากนักอีก ผู้สื่อข่าวมีการถามถึงเรื่องความแข็งแกร่ง เขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้เสมอ และนั่นคือจุดแข็งของพรีเมียร์ลีกพรีเมียร์ลีกมีความแข็งแกร่ง คุณต้องจัดการกับมันคุณต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันเหมือนกับทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีก ด้านดีล่ะ มิเกล อาร์เตต้าบอกว่าเรามีโอกาสหลายครั้งมากแต่จบสกอร์ได้ไม่ดีนักพวกเขาไม่ได้สร้างโอกาสเลยดังนั้นมันจึงน่าผิดหวังมากที่เรามาเสียประตูจากจุดโทษ นะครับพูดถึงผลเสมอนัดที่11ของฤดูกาลนี้ มิเกล อาร์เตต้าบอกว่า คุณต้องชนะให้ได้มากกว่านี้ ส่วนเรื่องความฟิตของทีมถือว่าดี ดีทั้งหมดแต่เราต้องการ3คะแนนเราต้องการทำทุกอย่างตามแผนที่วางไว้เราทำในสิ่งดีๆมากมายเรามีการจัดการพักผู้เล่นบางคนได้แต่เราต้องการ3แต้มสุดท้ายแล้วเราทำไม่ได้ มีการพูดถึงเรื่องการที่ว่า พักตัวเพื่อจะเจอกับเรอัลมาดริดเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมรับว่าเกมกับเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นเกมสำคัญที่ทางอาร์เซนอลเนี่ยจำเป็นจะต้องโฟกัสมากๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็มีการถูกบอกว่าเป็น เหมือนการจับปลาสองมือหรือไม่มิเกล อาร์เตต้าก็ไม่ได้ตอบอะไรในส่วนนี้นะครับโดยกับช่องว่างที่ห่าง11คะแนนแถมแข่งมากกว่า1นัดเนี่ยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็บอกว่า ตรงเนี้ยนะครับ ผู้ตัดสินทำให้มันเป็นช่องว่างที่ห่างอีกแล้ว ไอ้ต้าบอกว่า ต้องชื่นชมกับลิเวอร์พูลนะถ้าดูถึงวิธีการเอาชนะคู่ต่อสู้ของพวกเขา หากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเกี่ยวข้องกับคะแนนของลิเวอร์พูลหรือเปล่า อันนี้ชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกัน แต่เกมนี้นอกจากจังหวะนั้นเอเวอร์ตันก็ไม่มีโอกาสอะไรมาก และจุดโทษนี้เปลี่ยนโมเมนตัมและผลแข่งขัน นะครับ แน่นอนเลยครับว่าเรื่องของการแย่งแชมป์เนี่ย เป็นยังไงนะครับคือผู้สื่อข่าวไม่มีการถามเพราะรู้ว่าอาร์เตต้าเนี่ยเริ่มจะแบบไม่ค่อยโอเคนะครับก็ค่อนข้างจะเซ็ง นะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่ามาร์คเคลลี่เนี่ยที่ทำฟาวล์ด้วยการดึงแบบเนี้ยถ้าใครย้อนไปดูนะครับ ในเกมที่เจอกับเวสต์แฮมและแพ้คาบ้านเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยที่โดนยารอดโบเว่นมงเกมนั้นมาร์คเคลลี่นะครับก็คว้าแบบนี้ แล้วก็ตอนแรกโดนใบเหลือง แต่ VR เนี่ยทักมาบอกว่าให้ไปดูหน้าจอ ผู้ตัดสินเข้าไปดูหน้าจอเสร็จทักใบแดง ควักใบแดงให้ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่มาร์คเคลลี่เนี่ยจะต้องเรียนรู้นะครับเขาดีไหมเฮียว่าเขาดี แต่แน่นอนเลยว่าเรื่องประสบการณ์และเกมแบบนี้ ความผิดพลาดของเด็ก นะครับนำมาซึ่ง สิ่งที่ กระทบครั้งใหญ่ใส่ทีมปืนใหญ่นะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือ 11 คะแนน 11 คะแนนที่ว่าเนี่ย เจอฟูลแลมนะครับ แล้วก็เราจะเจออีก 8 เกมใช่ไหม ฟูลแลมนะครับ แล้วก็มาเวสต์แฮม เลสเตอร์ สเปอร์ เชลซี อาร์เซนอล ไบรตัน แล้วก็คริสตัลพาเลซปิดฤดูกาลวันที่ 25 พฤษภาคม ถ้ามองแบบนี้ครับ ถ้าคืนนี้ลิเวอร์พูลสามารถเก็บฟูลแลมได้เนี่ย พูดตรงๆนะ แทบจะช้อยเก็บฉาก 99.99% เพราะว่าเกิดชนะได้เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลเหลือแค่ 8 คะแนนที่ต้องเอา 8 คะแนนเนี่ยมีเวสต์แฮม มีเลสเตอร์ มีสเปอร์ รออยู่ ซึ่งเวสต์แฮม กับสเปอร์ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์ส่วนเลสเตอร์ลิเวอร์พูลไปเยือน จากนั้นมีเกมกับเชลซีลิเวอร์พูลต้องไปเยือน ก่อนจะมารับมืออาร์เซนอลเรียกว่า ถ้าเกิดมองตามรูปเกมแล้วอ่ะถ้า วันนี้ลิเวอร์พูลเก็บได้ทุกอย่างจบมีโอกาสที่อาร์เซนอลเนี่ย จะต้องตั้งแถวเกียรติยศ Guard of Honor แม้ว่าจะไม่มีการบังคับว่าจะต้องตั้งแถวเกียรติยศก็ได้นะ ไม่ได้บังคับนะครับ แต่เขาก็มีการพูดกันว่าถ้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมีโอกาสจะได้รับการปรบมือจากนักเตะอาร์เซนอล และทางมิเกลอาร์เตต้า ซึ่งอาร์เตต้าเองก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการที่ อยากจะได้แชมป์เหรอ มาข้ามศพผมไปก่อน ตอนนี้อาร์เซนอลอาร์เตต้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ และเขาก็ค่อนข้างจะไปโฟกัสกับการเจอกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับ โดยเฉพาะกับการที่ตอนเนี้ยปัญหาแนวรับถือว่าเริ่มจะมีมากขึ้น ยาคุบควีอออาจจะเล่นดีระดับหนึ่ง แต่เขาจะผ่านแนวรุกที่มีคลียันเอ็มบัปเป้ วินิจูเนียร์แล้วก็โรดิโก้ได้หรือไม่ หรือว่าจะต้องใช้เบนไวท์มายืนเซนเตอร์ฮาฟเยเลนทิมเบอร์ยืนแบ็คขวา ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าคำตอบจะออกมาเป็นยังไง ขณะที่ไอ้หนูมาร์สเคลลี่เนี่ยมีโอกาสได้เล่นแบ็คซ้ายต่อไปนะครับในเกมวันอังคารนี้ ซึ่งอาร์เซนอลตอนนี้ปัญหาคือห่วงหน้าพะวงหลัง นะครับ เพราะว่าเพิ่งเตะเกมเมื่อวันเสาร์พักอาทิตย์จันทร์อังคารเตะอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวก็กลับมาเตะกับทางเบรนท์ฟอร์ดต่อจากนั้นไปเยือนเรอัลมาดริดด้วย คือเป็นช่วงที่ พูดง่ายๆว่า พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก มันต้องพะวงนะครับ2รายการและเผลอๆเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะต้องจำใจทิ้งพรีเมียร์ลีก หนีเสือ ก็คือลิเวอร์พูลไปปะจระเข้เจอกับเรอัลมาดริดนะครับนี่คือสถานการณ์ที่ค่อนข้างกระอักกระอ่วนสำหรับทางทีมปืนใหญ่นะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ครับ สำคัญเลยครับว่าทาง อิบราฮิมาโกนาเต้เขาก็ได้ทีครับมีการพูดบอกว่าตอนเนี้ยนะครับนักเตะลิเวอร์พูลต้องรวมใจเป็นหนึ่งและเราต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ครับ ออกมาตอบโต้ใส่ไมเคิลโอเว่นนะครับว่าถึงจะเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแค่ถ้วยเดียวก็ไม่ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ล้มเหลว นะครับ ไมเคิลโอเว่นเนี่ยมีการบอกกับเฟอร์จิลฟานไดว่าการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแค่รายการเดียวแต่ตกรอบบอลถ้วยรายการอื่นๆเป็นความขมขื่น ล่าสุดโกนาเต้ก็บอกว่าโอเว่นเนี่ยคิดผิดนะอย่าด้อยค่าลิเวอร์พูลแบบนั้นทั้งที่คุณเนี่ยเคยเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลเองคุณควรที่จะต้องรู้ว่ามันสำคัญขนาดไหน โกนาเต้บอกว่าถ้าไปถามผู้เล่นหรือแฟนบอลว่าเขาต้องการอะไรระหว่างการลงเล่นทุกรายการเพื่อไม่รู้ว่าจะได้แชมป์หรือไม่กับโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบตอนนี้ผมเชื่อว่าทั้งหมดจะตอบในข้อหลัง เราไม่จำเป็นจะต้องไปฟังสื่อ แล้วคิดว่าเพราะเราไม่ได้แชมป์ FA ครับคาราบาวครับหรือตกรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วทำให้ฤดูกาลเนี่ยมันดูแย่ มันไม่มีใครคาดหวังว่าเราจะมาถึงจุดนี้จุดที่เราเป็นอยู่ในทุกวันนี้ก่อนออกสตาร์ทฤดูกาลเราค่อนข้างกระท่อนกระแท่นไม่มีใครรู้เลยว่าเราเนี่ยจะจบอยู่ตรงไหนในช่วงการเปลี่ยนแปลง เราแค่ต้องทุ่มเทในสนาม ทุ่มเทในทุกๆเกมและทำในสิ่งที่พิเศษทุกคนจะมีความสุขมากๆถ้าเราทำสำเร็จ ผมหวังว่าเราจะคว้าแชมป์ทุกรางวัลนั่นคือเป้าหมายสำหรับผู้เล่นทุกคนแหละเรารู้ว่าเรามีแต้มนำอาร์เซนอลในตอนนี้อยู่11แต้มแต่ไม่ได้คิดว่ามันจบแล้วเราจะต้องทำงานหนักและทำให้จบฤดูกาลนี้ให้มันเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดเราทำงานกับมันในทุกวัน ผมเคยเกือบได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเกือบได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกทุกเกมที่ผมลงเล่นผมระลึกอยู่เสมอว่าผมเคยแค่เกือบได้แชมป์แต่สุดท้ายผมไม่เคยได้มันซึ่งมันไม่มีใครจดจำเลยนะในช่วงเวลาที่เราเป็นที่2ฉะนั้นถ้าอยากให้ทุกคนจดจำเราต้องเป็นแชมป์ที่1เท่านั้นสำคัญที่สุดนั่นคือเหตุผลที่เราต้องมีสมาธิและเราต้องพร้อมเสมอเริ่มตั้งแต่ที่คืนวันนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ด้วยความมุ่งมั่นของนักเตะลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยคือลงไปเล่นกับฟูแล่มอย่าเหยาะแหยะบางคนถามบอกว่าเฮีย ผลในคืนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดออกมา 1 ถ้าชนะ โคตรดีสุดๆถ้าเสมอก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่าแต้ม นะครับมันเท่ากันนะครับที่12แต้มเหมือนเดิมแต่เกมมันลดลงไป นะครับถ้าแพ้ลิเวอร์พูลยังนำ11แต้ม แต่ลิเวอร์พูลให้จำไว้ว่าคุณต้องการแค่11คะแนนทำได้ไหม นะครับคือพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยลิเวอร์พูลมีแต่ ได้มากหรือได้น้อย คุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณจะได้มากหรือได้น้อยถ้าอยากจะปิดเกมเร็วปิดโอกาสนะครับคือปิดโอกาสของอาร์เซนอลให้ รวดเร็วที่สุดต้องชนะในวันนี้จะดีที่สุดเพราะว่าชนะในวันนี้นะครับโอ้โหคุณคืบคลานมากเพราะว่าเหลือแค่8แต้ม8แต้มเนี่ยคุณเจอเวสต์แฮมเลสเตอร์สเปอร์คุณไปบริหารเนี่ย3เกมเนี่ยทำยังไงให้ได้8แต้ม ยังมีเชลซีมารออีกก่อนไปเจออาร์เซนอลและอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในแอนฟิลด์ด้วย เพราะฉะนั้นครับ ทุกอย่างเนี่ยมันใสมากๆสำหรับลิเวอร์พูล ช้าหรือเร็วเพียงแต่ว่าถ้าอยากให้เร็วอยากให้สบายใจคืนวันนี้ จงลงไปเล่นด้วยความกล้าหาญตั้งใจ อย่าไปคิดว่าอาร์เซนอลสะดุดแล้วเราเล่นแบบเหยาะยงเหยาะแหยะก็ได้ไม่อยากจะไปคิดอย่างนั้นเราต้องเล่นด้วยการโชว์ให้เห็นว่านี่แหละคือทีมที่ มี รังสีนะครับมีออร่าของทีมที่จะเป็นแชมป์ ต้องทำให้ได้นะครับและนี่คือสิ่งที่เฮียเชื่อเลยว่าแฟนหงอยากจะฝากไปถึงอาร์เนอ สล็อตและลูกทีมของเขาในเวลา 2 ทุ่มที่คราเวนคอตเทจครับ นะครับทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เฮียเอามาคุยกับแฟนนะครับในวันนี้นะครับตั้งใจนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนหลังเกม 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มนะมาเจอกันครับก่อนจากกันไปครับขอบคุณทางบีเงินบีเงินเป็นครีมปิดผมขาวแบรนด์ยอดนิยมจากประเทศญี่ปุ่นครับหล่อย้อมไวย้อมง่ายไม่ยุ่งยากขายกว่า 70 ประเทศทั่วโลกมีมากกว่า100 ปีมีสีดำธรรมชาติดำน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลเข้มครับมีอยู่2รุ่นรุ่น One Push กับ Men Speedy Color One Push นะครับ259 บาท Men Speedy Color 199 บาท 1 กล่องใช้ได้หลายครั้งนะหาซื้อได้ตามห้างสินค้าชั้นนำทั่วไปครับอย่างตอนเนี้ยเฮียก็เพิ่งใช้บีเงินเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือออกมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ยังมีผมแบบเป็นดอกลงดอกเราอยู่นะครับเฮียก็ใช้เป็นสีน้ำตาลนะอันนี้ใช้เป็นของ Men Speedy Color ขอบคุณที่เอามาให้ใช้นะครับใช้ดีจึงบอกต่อครับนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับแล้วหวังว่าลิเวอร์พูลวันนี้จะทำให้แฟนมีรอยยิ้มเพิ่มมากขึ้นไปอีกครับ You will never walk alone ครับเด็กหง สู้ๆครับ พลังบ๊ายบายครับสวัสดีครับ